อยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมตั้งเป็นสมมติฐานให้ได้ sense นี้เป็น sense ที่เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันอย่างกว้างขวางมาก โอเคไหม อย่างเช่นทำไมลุงถึงใช้ว่าเรา เราแปลว่าท่านอยู่หน้าจอผมในจอนะครับคำว่าเรา อ่านอกนั้นเป็นเขาหมดครับคนที่อยู่นอกจอนะวันนี้เจ็ดแปดพันล้านคนคือเป็นเขาหมด เห็นไหมต้องแบ่งเขาแบ่งเราให้ได้ แล้วมันจะมาตีวงแคบให้กับเราเห็นไหมฮะถ้าหากว่าเรามาคุยกับลุงเนี่ยมันก็ face to face ใช่ไหมก็ใช้คำว่าเรา มันก็แลก sense กันนะฮะ sense มากับ sense ไปเนี่ยมันคนละ sense นะครับ นานี่ก็เหมือนกัน มากับไป ส่วนมากก็ส่วนมากมนุษย์จะใช้ sense ตัวเองเป็นหลัก ไม่คำนึงถึง sense ฝั่งตรงข้าม พูดทีไรก็ไม่เข้าใจกับฝ่ายตรงข้ามทุกทีหนึ่ง คนตรงข้ามก็ไม่เข้าใจเราเหมือนกันเช่นการเป็นการนัดแนะกันอย่างเงี้ยแต่นั้นไม่ได้ก็ตามทีเถอะ เนี่ย มันก็ไม่ตรงกันเพราะว่า sense มันไม่ตรงกันมันต้องปรับ sense ซะก่อนปรับ sense กับความรู้สึกให้มันเป็นลักษณะ yourself myself เนี่ยให้มันเข้าหากันได้แล้วจะเราจะมีกรอบของการสื่อสารกันอย่างดีเพราะฉะนั้นความเข้าใจมันจะง่ายยิ่งขึ้นครับผม ไปต่อเชิญครับ
ครับคุณเพนบอกว่าฟังคุณลุงแล้วตัวเบาเลย
แน่นอน
โอ้ นี่คือแค่ฟังภาษา
ครับ
ตัวเบาได้เลยนะครับ
อธิบายทั้งนั้นนะ
ครับผม
เสียงของลุงเนี่ยมันมีพลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในเสียงของลุงอยู่ เรียกว่า inner pure energy อยู่ในตัวลุงนี่แหละครับงั้นพอเราก็เป็น energy มัน pure แล้วมันจะไปล้าง impure ในตัวถ้ามันเป็น impure คือพลังงานที่ไม่ไม่บริสุทธิ์ ผมไม่ได้หมายบอกว่าตัวสกปรกนะ เออ เป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ที่เราไม่รู้กัน ตัวนี้เรื่องใหญ่มากครับ ลุงให้คำว่าทุกคนทุกท่านในโลกใบนี้ใช่ว่าในโลกนะผิดอุปการใดขอขอรับผิดผู้เดียวก็แล้วกันนะ ในโลกใบนี้ทุกคนมีพลังงานไม่บริสุทธิ์อยู่ในตัวตนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่าน แต่บริสุทธิ์มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในตัวท่าน แล้วมันก็ไม่ work ทีนี้ มันไม่ทำงาน มันไม่ radiate โอเคไหมอ่า เพราะฉะนั้นเรามีเทคนิคในการที่จะให้พลังงานในตัวนั้นมัน radiate ก็คือไอ้ไอ้ไอ้ระงับอากาศตามสไตล์ของไตเติ้ลแมนนี่เรามีหลักในการที่จะให้ ไอ้ พี อี พลังงานบริสุทธิ์ในตัวแต่มัน radiate ในร่างกาย หรือมันเกิดคำว่า fusion fission นั่นเองครับง่ายๆนะฮะเอาล่ะทางฝั่งลุงเรามีเรามีอะไร เรามีทางที่จะให้เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ ที่พูดพูดเนี่ยครับผมก็เชื่อว่า มันคลายออกครับที่มันเบามันสบายเพราะว่าพลังงานบริสุทธิ์ในตัวของลุงเนี่ยเข้าหูสู่ขั้วหัวใจท่านมันก็พลังงานที่มันจะ radiate ภายในมันเองตัวร้อนด้วยซ้ำไปไม่เชื่อคอยดูนะค่อยๆคุมการหายใจสิครับตัวจะร้อนมันจะสร้าง immune immunity ขึ้นมาในร่างกายป้องกันไวรัสโคโรนาที่เขาว่าอย่างสง่างามมากเลยครับผมเชิญครับ
ก็สำหรับท่านไปท่านต่อไปนะครับก็คือคุณไลท์นะครับ เอ็ม เค ทู น่าจะเขียนว่าหัวขาวลอกทำได้หรือเปล่านี่ยังก็ขอให้เขียนใหม่อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน คุณวรรณาบอกว่าเป็นแพนิคกรดไหลย้อนทำยังไงดีคะก็กลับไปดูคลิปเมื่อวานนี้ได้
อืม
มีให้เขียนมีเขียนอยู่ว่ามันจะชื่อคลิปว่าเอ่อกำจัดอาการ
อืม
แพปิด
แพ้ปิด
แพปิดครับ
<laughs>
เพราะว่าถ้าไปพูดแพนิคตามคุณ
ตามเขาว่า
ตามเขาว่าลุงหงอกก็จะโดนตำหนิ
ใช่
ว่าหนึ่งยูมี paper ไหม
เออ
สองคุณเป็นหมอไหม
เออ
สามคุณคุณใช้เสียงเนี่ยมันจะไปช่วยได้ยังไงอ่า
เออ <chuckles>
นะครับเพราะฉะนั้นคุณวรรณาไปเรียนรู้แล้วย้อนกลับมาอีกทีได้เพราะว่ารายการเราสามชั่วโมง
อ่า
หลังจากนั้นก็พอได้ใจความเสร็จปุ๊บวิธีการเตรียมหูฟังให้เรียบร้อย small talk
อืม
แล้วก็เตรียมน้ำสองขวดไว้หนีบที่ข้างจักรแร้
ครับ
เสร็จปุ๊บไปหาคุณป้าแอดมิน ไอ ดี ไลน์ สองสองจุดเจ็ด
อืม
แล้วก็คุณป้าบอกให้ทำอะไรก็ไปตามขั้นตอนนั้นได้เลยแล้วก็จะเข้าสายกับคุณลุงได้ในที่สุดนะครับ
เห็นไหม ง่ายไหม ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายไม่กินไม่ทานไม่ฉีดครับผม ครับ
ก็สำหรับช่วงนี้ครับใครก็ตามที่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับหรือปัญหาหนักลองเอาหูฟังมาฟังแล้วหลับตาฟัง
อ่า
อ่าพร้อมกันกับการฟังเสียงของลุงไปเรื่อยๆ
อืมหือ
แล้วเดี๋ยวจะรู้เองนะครับว่ารู้สึกหรือไม่รู้สึกนะครับ
ครับ
ให้โอกาสตัวเองนิดนึงแล้วก็ให้เวลากับตัวเองบ้างนะครับว่าเออตอนนี้เราไม่เคยเจอรายการอะไรแบบนี้นะครับมาวันนี้ก็แค่ทำตามคำบอกจะง่ายกว่า
ใช่
ถ้ามีเงื่อนไขเยอะจะยากมาก
ถูกต้องครับ
จะเป็นแรงต้านทันทีเลยนะครับ
ครับครับ แต่ขอให้เข้าใจให้ได้ง่ายว่าท่านทั้งหลายนั้นขออนุญาตใช้คำนี้นะครับว่าท่านพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์มันมีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันห่อหุ้มอยู่เหนียวแน่นเลย ทางพุทธศาสตร์จะเรียกว่า เอ่อ เป็นอนุสัยครับผม มัน มัน ไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานบริสุทธิ์มันครอบงำบริสุทธิ์อยู่นะ มันเป็นอนุสัย พังผืด พังผืดก็ว่าได้ ขออนุญาตนะ ภาษาทั่วๆไปเป็นภาษาที่ไม่เป็นมงคล เช่น กำพืชอย่างนี้มันขออนุญาตครับ เป็นกำพืช มันเหนียว มันหนัก มันแน่นเหลือเกินครับ เรื่องนี้ขออนุญาตต้องใช้คำพวกนี้ เพื่อที่จะให้มันพลิกขั้วโลกนะครับ ไม่ได้เจตนาจะใช้คำไม่สุภาพนะครับ ไม่งั้นไม่พลิก <laughs> โอเค อย่าถือ อย่าถือสาภาษาลุงกันแล้วกัน อย่าถือสากับกิริยา ลุงก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเคไหม แต่ภายในลึกๆมันเบอร์ไฟเวฟดีเหมือนกันนะ ประมาณนั้นนะครับ เชิญครับ
คุณสุภักบอกว่าหนูฮอร์โมนไม่ปกติรักษาได้ไหมคะ
ไม่รักษาแน่นอน
แน่นอนแน่นอนครับแสดงเพิ่งรู้จักกัน
<laughs> งั้นก็แปลว่าต้องมาตั้งประเด็นกันว่าฮอร์โมนที่เขาว่ามันคืออะไรทีนี้ครับ ต้องการแชร์ แต่แชร์เรื่องฮอร์โมนผ่านจอไม่เหมาะแน่นอนครับ เพราะมันมีหลายมิติ ฮอร์โมน ฮอร์โมน มันจะมีฮอร์โมนหนึ่งขึ้นมาในเรื่องของแหนมา ลุงก็ไม่กล้าพูดไปแล้วมา เด็กสิบสามสิบสี่เนี่ยในฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเนี่ยฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมครับ ภาษาเงี้ยลุงจะระวัง เพราะฉะนั้นครับว่าฮอร์โมนนั้นมันน่าจะมาอยู่ใน private สักนิดหนึ่งนะครับ มีเพื่อนมีฝูงมีคนสนิทก็มาด้วยกันก็มา มามาสนทนาเรื่องของฮอร์โมนที่เขาว่ากัน นะฮะแล้วจะง่ายเยอะง่ายเยอะมากครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ easy ที่สุดเพราะเรื่องของ nature ทั้งนั้นที่ว่าเนี่ยครับ เชิญครับ
ก็ผมขออนุญาตนิดนึงครับเพราะเพราะเพราะใช้คำว่าฮอร์โมนนั่นแหละมันเลยยาก
เออ
ถ้าเอาความเป็นจริงของความรู้สึกของเรา
คือความรู้สึก
ความรู้สึกเป็นหลักจะง่าย
จะง่ายกว่าเยอะ
และก็จะสามารถปลดล็อกได้โดยวิธีที่ง่าย easy ที่สุดเลย
ครับ
พอไปเป็นภาษาเขาไปตามเขาเดี๋ยวก็มีเคมีจนได้
ถูก
และก็มีกรอบความเข้าใจอะไรบางอย่างที่มันเป็น paper
แล้วก็มีคำว่าเอสโตรเจน
ครับผม
แล้วก็มีไวทอง
ครับ
นั่นแหละคือกลุ่มฮอร์โมนเป็นภาษาลวงทั้งนั้นแหละครับลวงเพื่ออะไรลวงเพื่อจะมีการซื้อขายเกิดขึ้น
ครับ ครับ
โอเคไหม
ครับผม
อ่า เขาเรียกว่าภาษาขายของ
ครับผม
อ่า
คุณพิทักษ์บอกว่าคุณลุงมันก็ปัญหาโลกแตกนะครับสำหรับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือผีมีจริงในความคิดของคุณลุงไหม
คำว่าผีมีจริงมีแค่ภาษา มีแต่ภาษา งงไหมครับ พระเจ้ามีจริงมีแต่ภาษาโอเคไหมเทวดามีจริงมีแต่ภาษาโอไหมโอไหมจับตัวไม่ดูสิ เงี้ย นี่หลักคิดง่ายๆครับอย่าไปไกล มีแต่มีแต่ภาษา เงี้ยเพราะฉะนั้นต้องเลยภาษาไปผ่านความรู้สึกครับ มีความรู้สึกนั้นจะลบภาษาออกไปจากตัวออกไปออกไปจากใจออกไปจากหัวสมองเราได้ย้ำมีแต่ความรู้สึกเท่านั้นจะลบความเป็นภาษาออกจากหัวสมองเราได้ครับ น่าโอเคนะเชิญครับ
คุณ เอ่อคุณสามศูนย์สี่ก็น่าจะเป็นการบอกถึงความเป็นตัวเองมากกว่าก็คือทุกวันนี้ผมยังเข้าไม่ถึงสังคมเลยครับคุณลุง
เอ่อฟังดีทั้งนั้นตัวนี้สำคัญนะฮะ ผมยังเข้าไม่ถึงสังคม เพราะว่า เราเราเข้าใจสังคมไม่ดีพอ เราจึงหวาด กลัวกับสังคม โอเคไหม คำว่าสังคมคืออะไร บุคคลที่มีอยู่สองคนมือสามคนเนี่ยคือสามคนเนี่ยคนที่สามคือตัวสังคม โอเคไหม ถ้าสองคนเนี่ยไม่ใช่สังคมเพราะฉะนั้นคุยกันวันบายวันใครก็ได้เพื่อนสนิทมิตรสหายไม่มีใครคุยมาคุยกับฝั่งลุง โอเคไหมครับ
นี่แหละมาคุยแบบนี้แหละ
เออ มาคุยฝั่งลุง
สามชั่ว ครับสามชั่วโมงเต็มๆมาคุยกับลุงได้เลยครับ
เออ โอเคไหมมันจะพลิกขั้วโลกให้เลยทันทีครับผม
และนี่ก็คือสังคมของครอบครัว TikTok ด้วยครับ
ใช่ถึงบอกว่าเป็น TikTok Family ไงคือตรงนี้เห็นไหมเออ
ครับก็ใครไม่คุยด้วยมาคุยกันที่นี่มาคุยกับลุงกันแล้วกันนะครับ
อืม
เอ่อคำถามนี้ก็ ยอดยอดยอดเลยนะครับสำหรับคำถามนี้ก็คือคุณลุงหนูหัดงับอากาศ แบบที่คุณลุงสอนหนูเขม่วท้องแล้วปวดเอวค่ะอยากหายค่ะคุณลุงทำยังไง
ดีแล้วฮะมันบอกบอกว่าภายในตัวเนี่ยมันมีความไม่บริสุทธิ์อยู่เยอะมันแค่ปวดกันไม่นานนะครับประมาณห้าสี่สิบก็รีแลกซ์แล้วนะครับ มันคือ effective มันจะไวเรื่องนี้เพราะผลของการงับอากาศหรือการเขย่าตัวเขย่ายักษ์เขย่ามารตาม step มันกันมันจะมีเอฟเฟกต์มาหน่อยเดียวเองนั่นแหละครับมันบ่งชี้ว่าของเดิมมันโอ้โหขออนุญาตครับมันเน่ามาเยอะมันเฟะมาเยอะแล้วอย่างเงี้ยโอเคไหม ไอความไม่รู้สึกในตัวของตัวเองมันมันออกมาเห็นชัดเจน โอเคไหมอันนี้ทำแค่สองครั้งสามครั้งก็ relax นะโอเคเนี่ยขอให้เข้าใจตรงนี้อย่าไป อย่าไปโทษว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นรหัสที่มันซึมซับกับตัวเองมามากมานานเหลือเกินจึงเพิ่งรู้ตรงนี้โอ้โหมันเบอร์ไวเว็บนะเวลามันโล่งจริงโอ้โหเชิญครับ
ก็ต้องยกเขตของคุณเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งที่ไม่เคยไม่เคยเจอ ที ที เอ็ม เลย แต่ว่าก็ได้ทำการเขย่ายักษ์แล้วก็ตาม step แล้วก็ตามติดสถานการณ์ตลอดเกาะติดแล้วจนตัวของตนเองอ่ะก็ไปทำการเขย่าแล้วก็พบกับความสำเร็จเมื่อเมื่อตอนช่วงหัวค่ำก็โทรมาแจ้งแล้วก็ไลฟ์ TikTok ให้ดูว่าล่าสุดเธอทำแค่เทาบ้องนะครับ
อืม
มันก็ไปสั่นสะเทือนภายในจนไปปลดล็อกอะไรสลักเพชรกับตัวปวดเอวของเธอนั่นแหละครับ
อืม อืมสะโพกสลักเพชร
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ครับเป็นเรื่องของคอรสหรือความรู้สึกที่เป็นรหัสอย่างรุนแรงถ้าเราไม่เข้าใจ มันไม่เขาเรียกอะไรไปครูพักรักจำหรือว่าทำแล้วทางห่างห่างๆไปครับไม่ได้ต่อเนื่องเนี่ยครับ
ครับ
การต่อเนื่องของจุดนี้ครับจะเข้าใจยากมาก
ต้องขออนุญาตเสริมตรงนี้นะว่าสิ่งนี้มีเทรนเนอร์นะครับบอกให้รู้เพราะมันเป็นมันเป็น trick เลยครับมันเป็นมันเป็นทักษะเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้เทรนเนอร์ที่เรียกว่า buddy buddy นะครับตรงนี้ครับพวกเราก็มีกลุ่ม buddy เยอะแยะครับผมเชิญครับ
ก็ท่านถัดไปนะครับก็คือ เวลานะครับเวลาไลฟ์ไลฟ์คุณไลฟ์นะฮะคุณไลลี่นะครับ เวลาฟังคุณลุงใช้ Singing Bowl Singing Bowl ก็น่าจะเป็นตัวขันขอทาน
ให้การขอทาน
ขันขอทาน แล้วคนอื่นเขาร้อนวูบวาบชาหรือโล่งกันแต่เราเฉยๆเพราะอะไรคะ
อ่าแปลว่ายังไม่ยังยังออสโมซิสฝั่งลุงยังไม่เข้าใจก่อนอื่นฟังภาษาลุงให้ทัน แล้วก็จับคำแต่ละคำให้เข้าใจภาษาลุงก่อน เพราะภาษาลุงมันเป็นภาษาที่ ภาษาไทยพ่อคุณธรรมดาได้ครับแต่ลุงบอกว่าภาษาไทยคือ ภาษาของพระอรหันต์ ที่ได้รังสรรค์เอาไว้เป็นของกลางให้กับคนไทยลูกไทยหลานไทยสื่อสารกันและกัน มันจะฟังยากเพราะมันเป็นภาษาของพระอรหันต์ทำไมถึงบอกว่าพระอรหันต์พระเจ้ารามคำแหงมหาราชนั่นแหละคือพระอรหันต์ถอยหลังหนึ่งเก้าคือพระสงฆ์นักบวชมีชื่อว่าพระร่วง ถอยหลังมาอีกตอนเด็กเป็นเณรน้อยกว่าลานวัดคือเรื่องราวขอมดำดินนั่นแหละครับง่ายๆคือเป็นผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง พระอรหันต์ก็จะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นพอเวลาเขารังสรรค์ภาษาขึ้นมาปุ๊บมันจะละเมียดโอเคนะลุงบอกว่ามีภาษาไทยนี่นะครับเป็นภาษาที่อธิบายธรรมชาติได้อย่างจ๋องขึ้นที่สุด บาลีไบลานก็สู้ภาษาไทยไม่ได้เอาเปล่าอ่าภาษาไทยมันเจาะลึกเลยอีกอย่างมันเป็นภาษาดนตรีเช่นกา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 เป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์โอเคไหมครับ ถึงบอกต้องชื่นชมนะภาษาเนี่ยครับนะเพราะฉะนั้น มันหนึ่งมันเข้าใจยาก เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจภาษาลุงเพราะลุงใช้ภาษาของพระอรหันต์ที่รังสรรค์เอาไว้ให้เป็นของกลางในการสื่อสารโอเคไหมครับต้องจับพอยต์นี้ให้ได้แล้วจะไปต่อได้ง่ายครับผมไอ้ตอนนี้เบาหัวแล้วเนี่ยอ้าวไม่เชื่อคอยดู จริงหรือเปล่าครับ อ้าว ลองไอทีสิครับ <coughs> เบาหัวยังครับ นี่แหละคือพลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในเสียง จะบอกว่า external energy ก็ได้แต่มันมาจาก internal ของผมเองนะฮะ internal power energy ของลุงหงอกมันจะส่งผ่านไปยังวัตถุนั้นมันก็ถึงหูท่านมันถึงแป๊บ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 เหมือนไฟช็อตเลยนะครับ อ่าจริงไหมจริงครับที่ว่าเมื่อกี้เชิญครับ
ก็ เอ่อผมขออนุญาตเสริมว่า ในความเป็น ตัวเราเลยว่าที่เรานั่งฟังลุงหงอกก็เข้าใจภาษากิ๊กก๊อกแต่ว่าถ้าเป็นตัวเราเนี่ยให้กระตุ้นความรู้สึกตนเองไว้
อืม
แล้วก็จะรู้สึกเองแค่
ง่ายๆกระโดดโดดเต้นใช้แนวดิ่งนะฮะเป็นพลังงานศักย์ไว้ก่อนตึงต่างๆส่วนเทคนิคอะไรต่างๆค่อยใช้เวลากันนิดหน่อยครับ
ครับ ครับก็ไปหาดูได้นะครับกดไปใน Google ก็เจอแล้วเทาบ้องเขย่ายักษ์แล้วก็งับอากาศแค่นี้
เออมามีที่ดูแล้วอยู่บ้านก็ดูได้สบายเลย
ครับ คือไม่ต้องไปเจาะจงว่าชื่อเพจอะไร YouTube อะไรแต่ว่าเข้าไป Google เจอแน่นอนนะฮะยังไงก็เจอแล้วเสร็จปุ๊บก็ไปกระตุ้นร่างกายของตัวเองมันจะเกิดความรู้สึกพอมันเกิดความรู้สึกมาเนี่ยนะครับก็จะสามารถได้รับผลเหมือนกับที่เพื่อนๆได้รับนั่นเอง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรเพราะว่าการสะสมความไม่รู้สึกหรือว่ามันแน่นมันหนาเนี่ยนะครับมันทับถมเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ ใช้ใช้อะไร อยู่ในพื้นที่หรือแม้แต่ไม่เคยมีใครมาชวนนะครับตั้งแต่ในแนวตั้งแล้วก็แนวราบแล้วก็แนวดิแนวตามนะครับก็คือ คนที่เรารู้จักที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เรารู้จักที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพื่อนฝูงกันคนที่เดินตามเราเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับ
อืม
แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่มาก
ไม่มากๆเลย
วันนี้วันที่ห้าครับ
ใช่
ครับพอเป็นวันที่ห้าคุณลุงเพิ่งออกมานำเสนอตรงนี้ก็กว่าจะผ่านไลเซนส์ของ TikTok เข้ามาได้เพราะธรรมดาคุณลุงอยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็นวิทยุเนี่ยต้องยี่สิบกว่าปี
อืม
นะครับจนมาถึงโลกมันเปลี่ยนแปลงไปก็ ตอนนั้น ยี่สิบ ปีอยู่ เอ เอ็ม ด้วยซ้ำไปไม่ใช่ เอฟ เอ็ม
ครับ
ก็ทำบ้าง เอฟ เอ็ม ปะปลายแต่ว่าก็ก็อยู่ใน เอ เอ็ม แล้วก็ใช้โทรศัพท์ที่ท่านเห็นเนี่ยแหละครับในการที่จะให้บริการด้านของเขาเรียกคุณลุงเรียกก็บำบัดทุกข์บำรุงสุขมหาไทยสมัยก่อนนะครับจนวันหนึ่งมีอินเทอร์เน็ตมี Facebook มี YouTube คุณลุงก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มมาแล้วก็มาอยู่บน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับสามปีกว่าก็ได้ YouTube เพิ่มสมาชิกมาสัก สองหมื่น แต่นี่มา TikTok ไม่กี่วันเองครับ หมื่นสามพัน แล้ว
หมื่นสามอัพเลย
ครับแล้วก็การ
<coughs>
ตอบรับตอนนี้ถือว่าไว feedback ไวกว่าเยอะเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เวลากับตัวเองในการที่จะทำความรู้จักลุงหงอกแค่นั้นเองครับ
ครับ
แล้วก็ง่ายๆฮะง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะทำตามคำบอกครับ
ใช่ ไม่ต้องมีพิธีรีตรองใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ ไม่เอื้อนไม่เอ่ย <laughs> ไม่รำมวย
ครับคือต้องการ
ไม่รำมวย
ต้องการเอาความต้องการบอกมาเลยครับถ้าจะต้องถามว่าคุณลุงจบอะไรมาเรียนอะไรอยู่ลุงทำได้ยังไงนู่นนี่นั่นไปตามมาใน
อืม อ่าใช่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 
YouTube
เหนือกว่าสิ่งนั้นก็แล้วกันโอเคไหมตอบคำเดียวเหนือกว่าสิ่งนั้นก็แล้วกัน
เออ ครับ
อ้าว
ครับ
อ่า
ก็ถัดไปนะครับก็คือคุณท่านเดิมนะครับที่ถามเรื่องผีไปเมื่อสักครู่นะครับผมมีอากาศผมเดาว่าเป็นอาการ
อ่า อืม
นะครับผมมีอาการฝันเห็นเหตุการณ์เดิมๆบ่อยๆครั้งโดยที่ผมไม่ได้คิดถึงเหตุการณ์นั้นเลยครับคุณลุง
อ้าว ฟังดังนั้นนะ ความฝัน ฟังให้ดีนะ มันเป็นเรื่องราวของอดีตของเรา ฟังให้ดีต้นสำคัญ มันจะมีอนาคตเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยนะครับ ความฝันคือเรื่องของอดีตของเราทั้งหมด ย้ำทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เช่น เมื่อวานนี้เป็นอดีตเต็มร้อยเลย อาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว ตั้งแต่ไปถึงที่เราเกิดมา นั่นเขาเรียกว่า ปัจจุบัน แต่เริ่มตั้งแต่ที่เราร้องแอ้มาถึงนาทีนี้ คำว่าปัจจุบันนะ แต่ถ้าหากว่าปีที่แล้วเป็นอดีต อดีตซ้อนอยู่ในปัจจุบัน เนี่ย นึกให้ได้ครับตรงนี้ นะ ไอการฝันเนี่ยฮะ มันมาจากส่วนที่เป็นอดีต มันฝังอยู่ในหัวเรา โอเคนะ เวลาเราหลับปุ๊บ มันไม่ได้ตื่นนะครับ ทีนี้มันฟื้นออกมาให้เราเห็นเป็นภาพ ขณะที่ฝันเราจะไม่รู้สึก ตื่นขึ้นมาแล้วจึงรู้ว่า เฮ้ย กูฝันไปวะเนี่ย สรุปแค่ดีกับไม่ดีก็พอ ถ้าไม่ดี แปลว่ามันกำลังลบของมันออกไป โอเค นั่นคือความฝัน ถ้ารู้ว่าฝันไม่ดี แปลว่ามันลบสิ่งที่ไม่ดีออกจากจากเบรนจากสมองเรา เราเรียกว่าจากจิตวิญญาณที่เขาว่ากัน แต่เราใช้คำว่าจากหัวจากสมองกันละกัน เพราะว่าหัวสมองก็คือเป็นตัวเก็บทั้งหมด นั่นแหละ มันจะล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับ นี่คำว่ามันเรื่องราวของอดีตทั้งหมด หนักไปกว่านั้นเป็นอดีตชาติด้วยครับผม อดีตชาตินี้มันต้องผ่านตัวสเปิร์มนะ จึงอันนี้พวกนี้ต้องพวกพวกบรรลุธรรมแล้วครับ จึงจะไปรู้เรื่องของอดีตชาติ เข้าถึงพระธรรมอย่างลึกซึ้งแล้วนะครับ ผ่านตัวสเปิร์มอีกทีนึง สเปิร์มพ่อผลิตมานี่นะครับ แต่มันรู้ของเป็นมันเป็นของเรา มันก็แปลก พ่อเป็นฝ่ายผลิตสเปิร์ม แต่ตัวสเปิร์มมันเป็นของเรามันเป็นไปได้ยังไงโยม ลุงพูดไม่เคยเปลี่ยนคำพูด ผิดขอและผิดผู้เดียวด้วยต่างหากเห็นไหมสเปิร์มในนิวเคลียสของสเปิร์มนั่นนะคือของเราล้วนเป็นชาติที่แล้วทั้งหมดครับ แปลว่าต้องรู้จักอดีตชาติตัวเองให้ชัดเจนโอเคนั่นคือจบไปอดีตที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์นี้อดีตที่เป็นอนาคตเช่น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ นึกไปแล้วพรุ่งนี้ โอ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรโอ้ยฝันเฟื่องเลยนะพวกจินตนาการเยอะฝันเฟื่องนะ เนี่ยมันเรื่องอนาคตพรุ่งนี้มะรืนนี้ห้าปีสิบปีข้างหน้านี่คือคิดเรื่องอนาคต จำให้ดีครับหยุดคิดปุ๊บเป็นอดีตทันที จบไหมครับ เป็นเรื่องอดีตทั้งหมดแม้ว่าคิดถึงอนาคตเมื่อกี้นี้แต่มันฝังหัวเข้าไปแล้วครับ ก็เลยกลายเป็นอดีตทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย สิ่งไม่ดีทั้งหมดที่เราฝันเห็นมันคือสิ่งที่ไอ้โทษสิ่งที่เราเห็นในความฝัน คือสิ่งที่เป็นอดีตทั้งหมด มีสองทางแยก ดีกับไม่ดีเอาความรู้สึกเท่านี้ถ้าไม่ดีแปลว่ามันลบสิ่งที่มันไม่ดีออกไป ถ้ามันดี ก็ชื่นชมต่อแค่นี้เองครับอย่าไปแปลความฝันโดยเฉพาะยิ่งอย่าไปแปลเป็นตัวเลขตัวหวยก็อะไรครับ โอเคนะให้เข้าใจตามบทบาทลีลาแค่นี้ยินดีครับยินดีมากๆที่ถามตรงนี้ครับเชิญครับ
คุณวรรณาก็ถามไปแล้วหนึ่งรอบก็เกรงว่าน่าจะไม่ได้ฟังเมื่อกี้ก็คือว่าให้แจ้งไปที่ว่าที่คุณวรรณาว่าเป็นแพนิคกรดไหลย้อนเนี่ยรักษายังไงดีคะ
ไม่ต้องรักษาอยากหายก็บอก
ครับ
<laughs> โทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้ก็ได้
ครับก็แปลงแพนิคเป็นความจริงของความรู้สึกเราเพราะเป็นภาษาเขาที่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 เขาว่าเขาก็ไม่สามารถหรือเราอ่ะ
ถูก ที่ เขาจับยัดเยียดใส่เราแล้วเราก็ไม่รู้สึกแล้วก็ไปรับเขาเต็ม
ครับ ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่แพนิคครับก็คือมีมีซึมเศร้า
ๆเออ
นะครับแล้วก็ไบโพล่าแล้วก็มีอาการหลายบุคลิกภาพ
โห ครับ
คือบางทีบางครั้งวัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยครับสิ่งที่เจอบ่อยก็คือการร้องไห้ได้เองโดยที่ไม่ได้เสียใจไม่ได้มีอะไรมากระทบอยู่ๆมันร้องไห้ได้ยังไงคุณลุงเมื่อกี้ฝันแต่อันนี้มันเป็นจริงมันร้องไห้ได้ไงครับ
อืม ไอ้ตัวนี้จริงๆถ้าทางฝั่งลุงลุงอย่าใช้คำว่าเป็น mental mental คือกลิ่นอายของความคิดของเรา mental ตัวนี้อธิบายผ่านถ้าก็เป็นภาษาฟิสิกส์ก็คือเรื่องของโฟตอน โอเคไหม โฟตอนถ้าเป็นภาษาฟิสิกส์นะฮะเป็นโฟตอน มันเป็น energy มันเป็นพลังงานตัวหนึ่งอะไรกันที่มันอยู่ภายในมันมหัศจรรย์มากตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นจุดนี้นะเป็นจุดที่ทุกคนต้องได้รับการคลีนการเคลียร์ให้จึงจะหมดครับ
ถ้าจุดนี้ก็คือมีอยู่หนึ่งอาการที่จะเป็นตัวปฏิกิริยาเร่งก็คืออาการรูดปื๊ดรูดหน้าจอครับอ่านั่นแหละครับ
อืมอ๋อ เออมันไวเกินไป
ครับ
อ่าปึ๊บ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 
เพราะมันอยู่อยู่ทั้งวันอะไรเงี้ยครับ
ครับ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 
ก็อย่างอย่างที่บอกนะครับสำหรับคุณวรรณาก็เอ่อเอากรดไหลย้อนเนี่ยจริงๆแล้วในตัวเราเนี่ยมันรู้สึกยังไงกันแน่
นั่นแหละ อีกนิดนึงขอเสริม
ครับผม
ดู TikTok ดูต้องการตรงไหนก็ดูกันฮะนั่นแหละครับมันจะคลีนให้ครับดูมันหลายฟังหลายรอบเพราะว่าสามนาทีมีประโยชน์มากครับฟังให้จบ
ครับ
แล้วก็รอบๆได้หลายรอบเอามันหลับไปตรงนั้นฮะหลับคาเลยใส่ small talk ฟังนะครับถ้าชื่นชอบตรงไหนที่พวกเราก็ทำไว้แล้วสามสามนาทีสามนาทีอยู่ในหน้า TikTok ครับผม
ก็สำหรับท่านถัดไปนะครับคุณบิ๊กทินนะครับก็คือปวดหัวเข่า
อืม
ปวดหัวเข่าครับคุณลุง
อืม
จะทำยังไงดี
กี่ อยากจะหายเดี๋ยวนี้ก็ลองสิครับ
ก็ต้องวิ่งไปที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดไอดี
เออยี่สิบสองจุดเจ็ดครับ
ไอ ดี ไลน์นั่นแหละครับ
<laughs> ครับครับ
หัวเข่าเนี่ยจะง่ายเพราะมันเรื่องของความรู้สึก
อ่า ใช
นะครับจัดการเรื่องนี้ง่ายมากเลย
่ ครับครับ
ก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าสำหรับท่านที่ <laughs> ก็ยังจะยืนยันว่าจะให้รักษาอยู่
<laughs> เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเซนส์ให้ได้ครับผม ถูกกรอกมาครับครับน่าเห็นใจน่าเห็นใจมันเป็นฝังแน่นในหัวสมองแล้วครับพวกนี้
ครับครับ ครับ
ครับ
อันนี้จริงๆแล้วอ่ะหลายคนหลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเรากวนหรือเปล่า
อ่า
เรากวนลุงแบบว่าเอ๊ะถ้าทำไมมันเราไม่เหมือนชาวบ้านเขาล่ะก็เขาบอกว่าเป็นอัมพฤกษ์คุณคุณ
อ่า
user สาม เอ็น หนึ่งบอกว่าอัมพฤกษ์เนี่ยรักษาได้อย่างไรบ้างคะขอบคุณค่ะเขาบอกอย่างนี้
รักษาอีกแล้ว
ใช่ครับ ทีนี้
<laughs> นิดหนึ่งครับทำความเข้าใจแหละคำว่ารักษามันแปลว่ามันแปลว่าหมายความว่า เก็บไว้ห่อไว้หนีบไว้มัดไว้อย่างดีพกใส่พกใส่ห่อใส่เซฟ คำว่ารักษามันแปลไว้เป็นนั้น ถามว่ามันดีไหมนะปวดหัวก็ดีนะจะเป็นแพนิคก็ตามทีนี่เป็นปวดอะไรสุดในร่างกายถามว่ามันดีไหมสิ่งพวกนี้นะฮะ คนหนึ่งก็บอกว่าเป็นโรคเห็นไหมเขาก็จับโรคยัดเราซะแล้วก็จำภาษาโรคเขาแล้วก็ตื่นเช้ามาฉันก็เป็นโรคเบาหวานเบาเปรี้ยวสารพัดแล้วแต่มันก็เลยฝังแน่นยิ่งฝังแน่นมันปฏิเสธคำว่ารักษาครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เราครับกลับมาใหม่มันใช่ว่า ไป go away แปลว่ากำจัดครับ พลิกขั้วโลกให้ได้แค่ความคิดเนี่ยฮะกำจัดออกไปโทษทีสุภาพหน่อยเพื่อนฝูง ไปเร็วไอ้แมวอย่างเงี้ย <laughs> โอเคไหมครับ ก็ใส่เซนส์เนี่ยไว้ครับแบบพลิกขั้วโลกครับจึงจะพลิกภาษาก่อนแล้วจะพลิกความรู้สึกได้ด้วยโอเคนะครับเชิญครับ
คุณน้ำนะฮะสองศูนย์ห้าสามห้าบอกว่าหายใจไม่ค่อยออก
อืม
รู้สึกมีอะไรกั้นอยู่
อืม
และเวลาฟังคำพูด เครียดเครียดก็จะรู้สึกหายใจไม่ออกหนักกว่าเดิมอีก ตรงจุดนี้อย่าพึ่งครับคุณลุงเนี่ยครับคือใช่ เนี่ยครับเขียนอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยฮะเนี่ยคือฐานความนึกความคิดเลยฐานใจเลย
ใช่
อย่าลืมนะครับว่าสำหรับคุณลุงแล้วคำว่าใจเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะรบกวนคุณลุงอธิบายคำว่าจิตกับใจด้วยเพราะสังคมใช้กันบ่อยมากในตลาดสดตลาดแห้ง
ครับ
เนี่ยนะครับคุณน้ำเขียนอย่างคุณน้ำครับ รู้สึกอย่างไรกับฐานกายมันก็จะมีอะไรกลุ่มเจ็บปวดมึนงงเบลอชาอ่อนแรงวูบเพลียไม่ไหวเนี่ยฮะเรื่องของฐานกายฐานของความเข้าใจก็คือสับสน
อืม
ในความคิดไม่มีทางออกจับเจ้าจมดิ่งดีฟอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นหายใจไม่ค่อยออกรู้สึกมีอะไรกั้นอยู่เนี่ยฐานกายแล้ว
อืม
เนี่ยชัดมากครับ
ครับครับ
ดีมากๆเลยสำหรับการเขียนแบบนี้ตามความจริงของความรู้สึกดีกว่าไปเขียนภาษาเขาแล้วเขาจะพาเรางงลุง
ไปเจอเคมียิ่งหนัก
หนักเพราะอะไรฮะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เขาเรียนนะครับมันไม่ใช่ธรรมชาติ
อืม
คำว่าไม่ใช่ธรรมชาติคืออะไรครับเขาไม่ยอมรับความรู้สึก
อืม
นะครับนอกจากเขาไม่ยอมรับความรู้สึกแล้วเนี่ยนะครับเวลาเขาเอาอะไรชี้วัดเราแล้วเขาถามอาการเราหนึ่งเขาไม่รู้นะฮะตั้งแต่เขาเรียนมา
อืม อืม
เขาไม่จะถามเราว่าเป็นอะไรมาแต่กับลุงหงอกไม่ใช่
อืม อืม
ลุงหงอกว่าอยากให้ช่วยอะไร มันจะต่างกันตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปหาเขาเสร็จหนึ่งเขาถามเราทั้งทั้งที่เขาเรียนมาเขาก็ไม่รู้
สอบสอบประวัติด้วย
ด้วยฮะ
ไปยังโคตรพ่อโคตรแม่ต่างหากกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์เออ
ห้ามถ่ายด้วย ครับห้ามถ่าย
ห้ามถ่ายทำห้ามถ่ายทำ
นะครับมีค่าใช้จ่ายด้วย
เออ
โอเคนะฮะอย่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง เราไม่ได้ว่าใครไม่ได้พูดถึงใครในทางที่เสื่อมเสียแต่ว่าความ
เอาว่าเป็นสังคมส่วนรวมเป็นเช่นนั้นมานอนมานานแล้วจ้า
สังคม ครับผม ครับทีนี้ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกด้วยว่าเราไปหาเขาเอง
อ่า
นั่นหมายความว่าอะไรครับเราเราไม่สามารถที่จะดูแลตัวเราเองได้ทั้งทั้งที่ตัวมันอยู่กับเรา
อืม เออ
สองเราเราเป็นอะไร เขาก็ถามเราเสร็จปุ๊บถามไม่เสร็จปุ๊บเขาตีเป็น double คือเป็นโรคเลย
ทันที
เขียนโปรแกรมใหม่ให้เราเลย
ใช
พอ่เป็นโรคเสร็จเขาคุยไปคุยมาเขาก็ทดลองเลยครับ
อืม
A B C D E
เคมี
ไล่ไปเรื่อยแล้วก็รอว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงและหนำซ้ำมีผลข้างเคียง
อืม เยอะด้วย
หนักๆถ้าเขาคุยไม่รู้เรื่องเขาขอที่จะ คัดเอาเลยขาดตัดออก
อืม หรือในหนึ่งเขาบอกว่าอีกคำหนึ่ง
ครับ
โอ้ยคุณเนี่ยมันหนึ่งในล้านนะเป็น
ครับ
case study ไหม
ครับ
อ่า
อ่า อีกอันนึงนะครับถ้าเราเร้าหรือมากๆเพราะอะไรครับเพราะอาการทางความรู้สึกหรือความนึกคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางเอ่อทางเขาจะไม่ยอมรับเขาจะบอกให้เราไปไหนรู้ไหมครับคุณลุงเขาจะบอกให้เราไปจุดๆๆครับมีอยู่ที่หนึ่งครับเพราะอะไรเพราะเราไปจี้เขาเขาบอกคุณไม่ได้เป็นอะไร
อืม เข้าใจที่กัน
ที ซี สแกน เอ็กซเรย์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณไม่ได้เป็นไม่เป็นอะไรได้ไงฉันมันยังรู้สึกว่าฉันเป็นอยู่เลย
เออ
อ่าเขาจะแนะนำอ่านั้นลองไปที่นี่คุณแล้วกันนะครับ
อืมแล้วไปเจออีกล็อกหนึ่ง
ก็ ครับ
ล็อกจิตเรื่องจิต
ล็อก ล็อกนะฮะนั่นก็ไป
แล้วเข้าล็อกจิตต่อ
ครับผมไปยังอย่างเพราะฉะนั้นตอบคำถามตรงนี้ฮะถือหนึ่งขอให้คะแนนเกินร้อยเลยสำหรับการเขียนเวลาฟังคำพูดเครียดๆแสดงว่ามีแรงกดดันผมผมมองว่ากดดันจากด้านบนลงมา
อืม
นะครับจากระนาบเดียวกันเนี่ยน่าจะยากเพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะครับก็รู้สึกหายใจไม่ออกหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปคุณลุงจะแก้ยังไงครับ
เออเดี๋ยวนี้มีไหมฟังให้ดีนะ
ครับ
ฟังลุงให้ดีนะแก้ยังไงนะเผื่อมันได้เผื่อมันได้ถ้ามันน้อยก็จะได้นะครับโอ้
ครับ อ้าว
วัตถุของลุงไปไหนไป
ปลดล็อกไปแล้วครับสำหรับภาษาเรื่องของเอ่อขอบคุณค่ะ
เหรอ อ่ะ
เรื่องอัมพฤกษ์รักษาอย่างไรปลดล็อกเลยเฉยเลยค่ะ
เหรอเดินเฉยเลย
ครับ ไม่รู้ปลดล็อกแล้วหมายถึงว่าเข้าใจแล้วเก็ตแล้วฮะ
เออ อืม
ย้อนกลับไปที่คุณน้ำต่อคุณลุงจะจะจะสั่นสะเทือน เอ่อกด
ไม่รู้กระมัง ขันขอทานลุงไปไหนไปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวนะขออนุญาตเอาคุยกับเพื่อนผมไปก่อนฮะเออถามไปก่อนแล้วกลับมา
โอเคฮะได้ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับขอให้โปรดได้ฟังอย่างความเข้าใจฟังด้วยการรับฟังนะครับฟังด้วยการแชร์เพราะเราไม่ได้มาเชือดเฉือนใครไม่ได้มามองว่าสถาบันใดในเรื่องราวของกลุ่มการแพทย์ก็ดีกลุ่มการดูแลรักษาสุขภาพก็ตามทีใดๆก็ตามทีครับทั้งหมดเนี่ยย้อนมองมาหาตัวเราว่าเราเนี่ยนะครับมีสิทธิโดยชอบตามธรรมชาติที่เราจะรู้จักตัวเรา ภาษาแน่นอนทุกคนทุกท่านเนี่ยจะฟังแล้วแปลกมากเลยว่ามันมีรายการแบบนี้อยู่บนแผ่นดินโลกใช่ไหมใช่ครับและเกิดขึ้นมาแล้วมากกว่าประมาณเกือบสามสิบปีแต่ว่ามันยังไม่เคยเข้ามาเจอเจอกับเราแล้วยังเราเองก็ยังไม่เจอกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเจอกันก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจตัวเราผ่านภาษากิ๊กก๊อกของลุงหงอกคนหัวงอกยังถือขันขอทานนะครับและดูการการใช้ขันขอทานกับอาการปลดล็อกของคุณน้ำสองศูนย์ศูนย์สองนี่ไม่แน่ใจว่าอยู่หน้าจอหรือเปล่านะครับลองเอ่อตอบรับดูหน่อยนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเสียของ
ฟาว ฟาวเสียของ
ฟาวไปแล้วสำหรับท่านอื่นด้วยถ้าหากว่าเอ่อมีอาการรู้สึก
เหมือนกัน
ตอนนี้ฮะ เราเดี๋ยวดูก่อนไม่อยู่นะครับโอเคไม่เป็นไร ถ้ารู้สึกว่า อยากเทสดู ก็เอาหูฟังใส่เข้าไปเลยครับตอนนี้ในขณะที่ลุงกำลังจะ
อืม
vibration นะครับเชิญครับคุณลุง
อันนั้นใส่นะสมอนทอกใส่นะเพราะว่าบอกให้เตรียมไว้แล้วนะคนไหนที่มีสุขภาพไม่ดีนะครับ
ครับ
สามสอง หายใจธรรมดาธรรมดาครับผม